ดีค่ะ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมาพบกับบ้านของเรากันเช่นเคยนะคะที่จะมีสาระธรรมมาฝากกันวันนี้บ้านของเราตลอดครึ่งชั่วโมงจะตอบคำถามธรรมะท่านผู้ชมกันเต็มที่เลยค่ะ
ค่ะเป็นคำถามที่คุณผู้ชมส่งมาจากทางบ้านนะคะเพราะว่าทางรายการของเราเนี่ยได้เปิดโอกาสให้คุณผู้ชมส่งปัญหาธรรมะส่งหัวข้อธรรมะที่อยากให้รายการบ้านของเรานำเสนอค่ะวันนี้จะเป็นปัญหาของใครคะ
วันนี้ไม่ใกล้ไม่ไกลนะคะจากในกรุงเทพนี่เองนะคะถามมาหลายคำถามด้วยกันค่ะอย่างคำถามแรกก็ถามว่าการไหว้พระสวดมนต์เนี่ยไม่ได้ทำสม่ำเสมอเนี่ยจะได้บุญหรือเปล่านะคะแล้วก็การให้ทานขอทานที่ไม่ใช่ขอทานจริงๆเนี่ยจะให้ทำให้เราเนี่ยเป็นบาปหรือเปล่าเพราะว่าไปส่งเสริมคนที่ไม่ให้เขาประกอบอาชีพโดยสุจริตค่ะ
ค่ะ ค่ะซึ่งตอนนี้ก็มีขอทานแบบนี้อาจจะเป็นคำถามที่คุณผู้ชมหลายท่านสงสัยด้วยนะคะแล้วก็อีกข้อหนึ่งค่ะที่คุณผู้ชมท่านนี้ถามมานะคะก็เป็นเรื่องราวของการหนีกรรมค่ะว่ามีวิธีหนีกรรมได้อย่างไรบ้างจะไม่ให้กรรมตามเราทันนะคะไปติดตามรับฟังความกระจ่างในเรื่องราวเหล่านี้จากท่านพระภาวนาวิสุทธิคุณเจ้าอาวาสวัดหลวงพ่อสดธรรมกยารามกันได้เลยค่ะ
ใช่ ค่ะ ค่ะ
เจริญสุขเจริญพร ญาติโยมสาธุชนทุกท่าน วันนี้ อาตมาภาพ ก็ได้มาพบกับท่านผู้ชมอีกเช่นเคย ในรายการบ้านของเรา ที่มีเป็นประจำ ดังที่ท่าน เปิดรับชมรับฟังอยู่ขณะนี้ หลังจากที่ ได้ออกรายการธรรมะปฏิบัติมา ในรายการบ้านของเรานี้ ก็ได้ปรากฏ ว่ามีผู้ฟัง ผู้ชม สนใจในรายการนี้ แล้วก็มีปัญหา ธรรมะปฏิบัติ จึงถามปัญหาต่างๆมา ซึ่งอาตมาคิดว่า เป็นเวลา สมควรที่จะตอบปัญหาธรรมะปฏิบัติ ที่ท่านผู้ชมถามมา อาตมาภาพจะได้ตอบเป็นลำดับไป ต่อไปเป็นปัญหาของคุณ กนิษฐาโกมล จากหอสตรี สุโขทัย ซอยรามคำแหง 29 หัวหมากบางกะปิกรุงเทพ ถามมายาว3ข้อ ซึ่งอาตมาจะได้กล่าวเป็นข้อๆนะ ข้อที่หนึ่งถามว่าการไหว้พระสวดมนต์ ที่ไม่ได้ทำสม่ำเสมอทุกวัน ได้บุญหรือเปล่า ก็เจริญพรว่าทำเมื่อไหร่ได้บุญเมื่อนั้น ไม่ได้ทำก็ไม่ได้บุญ เหมือนเรารับทานอาหาร รับทานอาหารเมื่อไหร่เราอิ่มเมื่อนั้น ถ้าไม่ได้รับทาน ก็หิวไม่ได้อิ่ม ฉันใดฉันนั้น แต่ว่าเมื่อได้ทำไปแล้ว ทำมากๆเข้า ก็จะเป็น นิสัยปัจจัย ให้ เจริญคุณธรรมหรือปฏิบัติธรรมที่สูงยิ่งยิ่งขึ้นไปอีกได้ เพราะฉะนั้นพยายามทำ สม่ำเสมอและพยายามทำให้มาก แล้วก็นั้นเป็นเบื้องต้นนะ ต่อไป ข้อปฏิบัติที่จะให้ได้ผลดีได้ผลเร็ว ก็ปฏิบัติ ศีลสมาธิปัญญา หรืออย่างต่ำสำหรับฆราวาสที่ปฏิบัติได้ คือทานกุศลศีลกุศลภาวนากุศล สูงขึ้นไปก็ศีลสมาธิปัญญา ถึงอธิศีลอธิจิตอธิปัญญา มีรายละเอียดอยู่ในอริมักมีองค์8ดังที่ได้กล่าวมาแล้วในเบื้องต้น ก็จะ ได้บุญ บุญนั่นคือธรรมชาติที่ ชำระจิตใจให้บริสุทธิ์ผ่องใสยิ่งขึ้น และจะมีผล เป็นความเจริญและสันติสุขให้เกิดมีแก่ชีวิตของตนเองยิ่งยิ่งขึ้นไปตามระดับภูมิธรรมที่ปฏิบัติได้ ทีนี้มาถึงข้อที่สอง ว่าการ ให้ทานขอทาน ที่มิใช่ขอทานจริง แต่ทำกันเป็นกระบวนการ เราสมควรจะให้หรือเปล่า และจะทำให้เราเป็นบาปไหม ฐานะที่เราเป็นส่วนหนึ่งที่ผลักดันให้เขา ไม่ประกอบอาชีพ คือมา ใช้วิธี ร่วมมือกันเป็นกระบวนการขอทานแบบนี้ แต่บางครั้งเราไม่ทราบ ก่อนอื่นต้องกล่าวคำว่าทานกุศลก่อน ขึ้นชื่อว่าทาน คือการให้ ย่อมได้บุญเสมอไปข้อนี้คุณโยมต้องเข้าใจไว้เป็นอันดับแรกก่อน แต่ได้บุญอย่างไร พระพุทธเจ้าท่านตรัสไว้ ให้ทาน แก่สัตว์เดรัจฉานอิ่มหนึ่ง ยังได้อานิสงส์100อัตภาพ หมายความว่า ได้อานิสงส์500เท่า คือได้อานิสงส์ในส่วนที่เป็นอายุ วรรณะ สุขะพละ ปฏิภาณธนสารสมบัติ5อย่างเนี่ย แต่ละอย่างละอย่างนี่จะได้100อัตภาพ คือเกิดมาจะได้รับอย่างนี้ แต่ละอย่างละอย่างนี้ อย่างละ100อัตภาพ5อย่างก็500เท่า นี่เพียงให้อาหารอิ่มหนึ่งแก่สัตว์เดรัจฉานตัวหนึ่ง ถ้าให้อาหารอิ่มหนึ่งแก่คนทุศีล ยังได้อานิสงส์100,000 อัตภาพหรือ 5,000 เท่า คือเจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติ ถึง 1,000 อัตภาพ คือเกิด ชาติใดหนใด ก็จะได้รับอานิสงส์ ผลบุญ เป็นอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติ อย่างละ100 ชาติ5 อย่างก็500 เท่า นี่เป็นการเปรียบเทียบ ให้เห็น ว่าขึ้นชื่อว่าทานได้อานิสงส์เรื่อยไป มากหรือน้อยอย่างไรเดี๋ยวฟังกันต่อ ทีนี้พระพุทธเจ้าตรัสต่อไปอีกว่า อย่างนี้นะ ท่านว่า ผู้ใด ให้ทานในบุคคล ที่ไม่ควรให้ ฟังให้ดีนะ ให้ทาน ในบุคคลที่ไม่ควรให้ ไม่ให้ ในคนที่ควรให้ ผู้นั้น เมื่อประสบความทุกข์หรืออันตราย เมื่อประสบความทุกข์หรือความเสื่อมเพราะอันตราย ย่อมไม่ได้สหาย นี่น่าคิดนะพระพุทธดำรัสนี้ ตรัสว่า ถ้าให้บุคคลที่ไม่ควรให้ คือคนพาลคนโง่ คนประพฤติผิดศีลผิดธรรม ไปให้อย่างนี้นะ ก็ได้อานิสงส์ตามที่ตรัสไว้แต่ ในยาม มีทุกข์ หรือถึงความเสื่อมเพราะประสบอันตรายต่างๆไม่ได้สหายคือไม่ได้มิตรแท้ที่จะช่วยอุปการะเจือจุน ทีนี้ตรัสอีกว่า ผู้ใดไม่ให้ทาน ในบุคคลที่ไม่ควรให้ ให้คนที่ควรให้ ไม่ให้คนที่ไม่ควรให้ก็คือว่า คนที่มักประพฤติผิดศีลผิดธรรมหรือเป็นมิจฉาทิฏฐิมีความเห็นผิด ทำนองคลองธรรมไม่รู้บาปบุญคุณโทษตามที่เป็นจริงอย่างนี้ไม่ให้ แต่ให้คนที่ควรให้ คือคนที่มีศีลมีธรรมอยู่ในศีลในธรรม ให้คนประเภทนี้ ได้อานิสงส์มาก แล้วยังว่าตรัสว่าผู้นั้นเมื่อประสบความเสื่อมหรือความทุกข์เพราะอันตรายย่อมได้สหาย ถ้าเราให้แก่คนที่ควรให้ อย่างนี้ คนเช่นนั้น คือคนดีมีศีลมีธรรม ย่อมรู้สึก ในความกตัญญูกตเวทิตา คือรู้สึกคุณ ของผู้มีพระคุณ และเมื่อมีโอกาสก็จะตอบแทนคุณผู้มีพระคุณนี่เป็นธรรมดาที่สุด นี่แหละพระพุทธองค์ตรัสตรงตามธรรมชาติที่เป็นจริง แล้วก็เพราะเหตุนั้นจึงตรัสว่า ผู้ใดไม่ให้ทานบุคคลที่ไม่ควรให้ ให้ในบุคคลที่ควรให้ ผู้นั้น เมื่อประสบความทุกข์เดือดร้อนเพราะอันตรายย่อมได้สหาย นี่แหละเป็นธรรมดา ผู้ให้นั้นยามตกทุกข์ได้ยาก มีความเดือดร้อน ผู้อื่นก็จะมาช่วย ด้วยอำนาจของบุญกุศลนี้ เพราะเราให้แต่คนดีมีศีลมีธรรม คนดีมีศีลมีธรรมก็จะระลึกได้ แม้ตายไปเกิดมาใหม่ แล้ว แม้จะรู้จักกันหรือไม่รู้จักกัน แต่บางทีเราจะเห็นบุคคล บางคนเมื่อประสบทุกข์ยาก หรือเคราะห์กรรมต่างๆก็จะมีผู้อื่นมาอนุเคราะห์ช่วยเหลือด้วยดี นี่ก็เพราะว่า ได้เคยให้ทานแก่บุคคลที่ควรให้ เพราะฉะนั้นเขาจะได้รับอานิสงส์อย่างนี้ต่อไป ทุกภพทุกชาติ เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึงตรัสอีกว่า วิจัยทานังสุกตับปสัทธัง แปลความว่าการเลือกให้อันพระสุคตเจ้าทรงสรรเสริญ นี่ตรัสคำนี้หมายความว่าจงรู้จักเลือกให้บุคคลที่ควรให้ อย่างนี้ทีนี้ถ้าจะถามว่า เราสมควรจะให้หรือเปล่า คำตอบก็มีอยู่ในพระพุทธดำรัสแล้ว และถามต่อไปว่าจะทำให้เราเป็นบาป ไหมในฐานะที่เป็นส่วนหนึ่ง ที่ผลักดันให้เขาไม่ประกอบอาชีพแต่บางครั้งเราไม่ทราบ ข้อนั้นอย่าไปคิด ถ้าเราปรารถนาทำบุญทำไปเลย ไม่เป็นไรเพราะอานิสงส์ได้อยู่แล้ว คือได้อายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติ นี่รวม5อย่าง เฉพาะคนทุศีล ประเภทเหล่านี้ที่จัดเป็นกระบวนการเนี่ยพวกประเภททุศีล ประเภทนี้แม้เราให้ทานก็ยังได้อานิสงส์ 1,000 เท่า 1,000 อัตภาพ แต่ละข้อ5ข้อก็เป็น 5,000 เท่า แต่ว่า มี ผลอยู่ว่า ผู้ใดให้ทาน บุคคลที่ไม่ควรให้ ยามมีความทุกข์เดือดร้อนไม่ได้สหาย คือไม่ได้คนช่วยเหลือ อย่างจริงใจ นะอันนี้ก็ขอให้เข้าใจแต่ไม่ได้เป็นโทษอะไร ทีนี้ ข้อที่3คุณคณิษฐาก็ถามมาอีกว่ามีวิธีหนีกรรมหรือเปล่า ซึ่งจะไม่ทำให้กรรมวิ่งตามเราทัน ไม่ใช่ขอลบกรรม แต่ขอแค่หนีให้พ้นเท่านั้น คำถามนี้ดี นี่ญาติโยมทั้งหลาย พึงเข้าใจนะ การประกอบการบุญการกุศลนั้น อานิสงส์ที่จะได้รับ อ่อนแก่ ต่างกัน เช่น ทานกุศล ให้ผลเป็นผู้เจริญด้วยโภคยทรัพย์ แต่ว่าเมื่อบุคคลร่ำรวยเจริญด้วยโภคยทรัพย์แล้วอาจจะหลงตัวหลงตน หรือใช้เงินไปในทางที่ผิด เป็นโทษอีกได้ เงินเป็นของกลางๆทรัพย์เป็นของกลางๆจะใช้ดีก็เป็นคุณ เป็นบุญเป็นกุศล ใช้ไม่ดีก็เป็นโทษ เป็นบาปอกุศล ก็ได้ เช่นมีเงินมีทองก็เอามาซื้ออาวุธยุทธภัณฑ์ประหัตประหารกัน มีเงินมีทองก็ไปซื้อยาเสพติด ไปเล่นการพนัน ไปติดอยู่ในอบายมุข นำตนไปสู่โทษความทุกข์เดือดร้อน แต่ว่าแน่ละทุกคนปรารถนาความเจริญด้วยโภคยทรัพย์ ทานกุศลช่วยให้เจริญด้วยโภคยทรัพย์ แต่ว่า ทรัพย์เป็นของกลาง ใช้ทรัพย์เป็นในทางที่ดีก็ได้ผลดี ถ้าใช้ทรัพย์ไม่เป็น ใช้ไปในทางที่ไม่ดีก็ได้รับผลไม่ดี เพราะฉะนั้นจึงได้อานิสงส์ระดับหนึ่งอย่างนี้ ศีลกุศล งดเว้นความประพฤติปฏิบัติ ที่เจตนาเบียดเบียนตนเองและผู้อื่นเบียดเบียนชีวิตทรัพย์สิน หรือเบียดเบียนต่างๆ เช่นความประพฤติ ผิดศีล ห้า เหล่านี้เป็นต้นก็จะได้รับโทษเป็นความทุกข์เดือดร้อน แต่ถ้ารักษาศีล สำรวมระวังอยู่ในศีลประพฤติปฏิบัติดีปฏิบัติชอบไม่เจตนาทำลาย เบียดเบียนตนเองและผู้อื่น สำรวมระวังกายวาจาให้สงบเรียบร้อยดีไม่มีโทษ ก็เท่ากับเราไม่สร้างเหตุปัจจัยแห่งความทุกข์เดือดร้อน แต่ผู้ประพฤติผิดศีลเป็นผู้สร้างเหตุปัจจัยให้เกิดความทุกข์เดือดร้อน เช่น ทำทาน มีผลให้เกิดโภคยทรัพย์ แต่ประพฤติผิดศีลข้อไปกบฏคดโกงเข้ามา ประกอบอาชีพทุจริต เช่น ผลิต จำหน่ายจ่ายแจกสิ่งเสพติดมึนเมาให้โทษเป็นที่ตั้งแห่งความประมาท นี่ประพฤติผิดศีล ในข้อดีทานกุศลก็ทำ แต่ในข้อประพฤติผิดศีลก็ทำ ไอ้ข้อดีคือทานกุศลให้ผลเป็นโภคยทรัพย์ไอ้ข้อไม่ดี ให้ผลเป็นโทษเป็นความทุกข์เดือดร้อน ต่อไปจะกลายเป็น โภคยทรัพย์ถูกทำลาย ด้วย อันตรายต่างๆเช่นราชภัยโจรภัยอัคคีภัย เป็นต้น แม้แต่ชีวิตเลือดเนื้อก็อาจจะสูญเสียไป เพราะความประพฤติผิดศีล ข้อปาณาติปาตข้ออทินนาทานเป็นต้น ดังนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้น ผู้ใดประพฤติปฏิบัติตนอยู่ในศีล จึงเป็นการไม่ประกอบเหตุปัจจัยให้เกิดโทษความทุกข์เดือดร้อนหรือเวรภัย เพราะฉะนั้นทรัพย์สินที่ได้มาก็อยู่ เพราะฉะนั้นศีลนี่ จึงมีอานิสงส์ที่มีอานุภาพสูงกว่าทาน เห็นไหมเป็นอย่างนี้ ทีนี้ อ้าวดูให้แน่อีก ถ้าผู้ที่ประพฤติผิดศีลเช่นเสพสิ่งเสพติดมึนเมาให้โทษเป็นที่ตั้งแห่งความประมาท อันนี้ทำให้เสียสุขภาพกายสุขภาพจิตเห็นในภพชาตินี้ แต่ถ้าคนประพฤติอยู่ในศีล สุขภาพกายสุขภาพจิตก็สมบูรณ์ตามธรรมชาติของเขา เมื่อมีโภคยทรัพย์ก็สามารถที่จะบริหารโภคยทรัพย์ ที่เจริญขึ้นมาได้เป็นอย่างดี แต่ถ้าร่ำรวย แต่เสียสุขภาพกายเสียสุขภาพจิต เพราะประพฤติผิดศีล ข้อ5มันก็หาความสุขไม่ได้เพราะฉะนั้นศีล จึงมีอานิสงส์ ที่ สูงกว่า ทานกุศล นี่อาตมาจะบอกให้ฟัง ยังมีอีก นะยังมีอีกนี่ช่วยให้ สุขภาพกายสุขภาพจิตดีแล้ว ต่อไปเจริญภาวนาสมาธิ และเจริญปัญญาเห็นแจ้งในสภาวธรรมและอริยสัจธรรมตามที่เป็นจริงเรียกว่าปฏิบัติสมถะวิปัสสนากรรมฐานมีศีลเป็นบาท อันนี้จิตใจจะบริสุทธิ์ผ่องใสยิ่งขึ้นขณะที่เจริญภาวนาสมาธิอยู่ และเมื่อใจบริสุทธิ์ผ่องใสแล้วพิจารณาสภาวะธรรมให้เกิดปัญญา เห็นแจ้ง ในสภาวะธรรมตามธรรมชาติที่เป็นจริง เห็นแจ้งในอริยสัจสี่ คือความจริงอย่างประเสริฐสี่ประการว่าความทุกข์เป็นอย่างนี้ เหตุแห่งทุกข์ของสัตว์โลกเป็นอย่างนี้ ทางปฏิบัติเพื่อความพ้นทุกข์ถึงความเจริญและสันติสุขเป็นอย่างนี้ และเมื่อปฏิบัติแล้วได้ผลอย่างนี้เป็นสภาวะที่ทุกข์ดับเพราะเหตุดับมีได้เป็นได้จริงอย่างนี้ เมื่อเห็นแจ้งแทงตลอด ในพระอริยสัจสี่โดยการปฏิบัติสมถวิปัสสนากรรมฐาน ทีนี้แหละบุคคลนั้นย่อมเจริญสติ สัมปชัญญะ รู้สึกตัวรู้เท่าทัน ทางเจริญทางเสื่อมแห่งชีวิตบาปบุญคุณโทษตามที่เป็นจริง ก็เลือกปฏิบัติไปแต่ในทางที่เป็นความเจริญและสันติสุขเป็นไปในทางบุญกุศลจนถึงความพ้นทุกข์ และถึงบรมสุขอย่างถาวรได้การเจริญภาวนาทั้งสมถะวิปัสสนากรรมฐานมีศีลเป็นบาทจึงเป็นมหานิสงส์นับประมาณไม่ได้มีอานุภาพสูงมาก ทีนี้อาตมาจะเปรียบละ บัดนี้ท่านกำลังทราบ หรือเข้าใจว่าการปฏิบัติคุณความดีมีทานกุศลศีลกุศลภาวนากุศลเป็นต้นนั้น อานิสงส์ได้ที่ได้รับนั้นมีอานุภาพต่างกันและก็ นำไปสู่ความเจริญและสันติสุขตามลำดับของเขา เปรียบเหมือนอย่างนี้ ว่าที่ผ่านมาเนี่ยเราไม่รู้ว่าเราทำ บาปกรรม หรืออกุศลกรรมอะไรไว้บ้าง ทีนี้สมมุติว่าเรามีอยู่ เราทำอยู่ก็เปรียบเสมือนสุนัขไล่เนื้อ เปรียบเสมือนสุนัขไล่เนื้อมันตามที่จะให้ผลแก่เรา ไอ้ตัวที่เราเคยทำกรรมไว้แรงๆ ก็เหมือนสุนัขไล่เนื้อที่มีกำลัง มีฝีตีนเร็วที่จะวิ่งมางับน่องเราละ เราทำอย่างไร ถ้าเรายืนอยู่เฉยๆแน่นอนกรรมมันก็ถึงเราเร็ว แต่ถ้าเราปฏิบัติธรรม เปรียบได้อย่างนี้ว่า ถ้าเราเจริญทานกุศล เปรียบเสมือนหนึ่งว่าเราวิ่งไปข้างหน้า เสมือนหนึ่งเราวิ่งไปข้างหน้า หรือไม่ก็ นั่งจักรยาน นี่ทานกุศลตามใจที่เราเสียสละ เพื่ออนุเคราะห์สงเคราะห์ผู้อื่น เปรียบได้ดังว่าเราวิ่งไปข้างหน้า และหรือ ขี่ยวดยานพาหนะในระดับจักรยาน สมมุติอย่างนี้ ทีนี้ท่านก็นึกวาดภาพเอา ไอ้สุนัขไล่เนื้อมันมีหลายตัว บางตัวก็มีกำลังมากบางตัวก็มีกำลังปานกลางบางตัวก็มีกำลังน้อย อย่างนี้เป็นต้น ถ้า ตัวใดที่มัน วิ่งช้ากว่าเราแล้ว หรือเราขี่จักรยานไปเนี่ย ตัวใดมันตามไม่ทันมัน ไม่ให้โทษ นี่แหละเรียกว่า ทำคุณความดี หลีกหนีความชั่ว ก็พลอยให้ได้รับผลเป็นบุญนำหน้าบาป ฟังให้ดีบุญนำหน้าบาปไอ้บาปที่เราทำไว้เนี่ยมันติดตามให้ผล เหมือนสุนัขไล่เนื้อ ถ้ามันมีกำลังน้อยแต่เราทำความดีมากเหมือนกับเราขี่ยานพาหนะ ที่เร็วขึ้นไปหน่อยเขาก็ตามไม่ทัน แต่ถ้าตัวที่มีฝีตีนเร็ว มีกำลังมาก มีกำลังแรง มันก็จากหนักเป็นเบา ทีนี้ถ้าเราทำความดีสูงขึ้นไปอีกทานกุศลศีลกุศลภาวนากุศลเปรียบได้ดังเรา นั่งยานพาหนะ เป็นมอเตอร์ไซค์เป็นรถยนต์ นะ แล่นไปอย่างเร็วอย่างนี้ กรรมที่หนักก็จะเบาลงเบาลงเบาลง ให้ผลน้อยลงน้อยลงคือตามไม่ค่อยทัน ถ้า กรรมเก่านั้น มันเบาบางลงแล้วมันก็ตามไม่ทัน และถ้าถึงขั้นพระอริยสงฆ์พระอริยเจ้า หรือเป็นพระอรหันต์เนี่ยก็เปรียบเสมือนหนึ่งว่า นั่งเครื่องบินไป นี่ กรรมทั้งหลายจะสิ้นสุดเมื่อ ท่าน มรณภาพหรือสิ้นชีวิตหรือปรินิพพาน ก็แปลว่าเป็นอโหสิกรรมตามไม่ทันเอาเลย ดังนี้เป็นต้นกล่าวโดยสรุปการทำคุณความดีมีทานศีลภาวนา ให้สูงขึ้นเป็นศีลสมาธิปัญญา ให้สูงขึ้นเป็นอธิศีลอธิจิตอธิปัญญาอันมีในอยู่ในอริมักมีองค์8ปฏิบัติไปเถอะ อย่างนี้เพียงไร อานิสงส์จะส่งผลให้เราได้รับผล เป็นความเจริญและสันติสุขในลักษณะบุญนำหน้าบาป บาปที่หนักก็จะให้ผลน้อย ให้ผลไม่ทันหรือเบาบางลง ที่เบาอยู่แล้วก็จะให้ผลไม่ทันเอาเลย เพราะเราเสวยผลบุญที่มีอานิสงส์มากและแรงไปข้างหน้านี้เรียกว่าบุญนำหน้าบาปเพราะฉะนั้นนี้คือ การปฏิบัติธรรมที่จะให้ผลตามที่คุณโยมถามมาว่า มีวิธีใด หนีกรรมได้หรือเปล่าที่จะไม่ทำให้กรรมวิ่งตามเราทัน ไม่ใช่ขอลบกรรมคือหมายความว่ากรรมยังคงอยู่แต่เพียงพ้นกรรมไปหรือหนีกรรมไปได้นี่ก็คือผลตามธรรมชาติ ได้ผลบุญนำหน้าบาป ด้วยอาการอย่างนี้ เจริญพร